ปั้นจั่น หลานแท้ๆของน้าอ้อย เผยอาการแรกเริ่มก่อนจากไป เป็นอีกหนึ่งการสูญเสียของนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะ ของวงการบันเทิงไทยเลยนะคะ อย่างอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ค่ะ เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายนะคะ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ ในวัย 61 ปี ด้วยโรคหัวใจ ท่ามกลางความเสียใจของวงการบันเทิงแล้วก็ครอบครัว รวมไปถึงบรรดาแฟนคลับค่ะ โดยทางด้านของปั้นจั่นปรมะอิ่มอโนไทยนะคะ หลานแท้ๆของน้าอ้อยค่ะ ซึ่งบางคนก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นหลานของน้าอ้อยแท้ๆ ซึ่งน้าอ้อยนั้นเป็นน้องสาวของแม่ค่ะ ซึ่งน้าอ้อยก็ได้เลี้ยงหนุ่มปั้นจั่นมาตั้งแต่เด็กอีกด้วยนะคะ โดยล่าสุดก็ได้เผยอาการป่วยของน้าก่อนที่จะจากไปไว้แล้วค่ะว่า ระยะ 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็ทราบว่าแกเริ่มมีอาการโรคหัวใจ ซึ่งจริงๆแล้วน้าอ้อยเป็นโรคหัวใจมานานมากแล้ว แล้วก็มีโรคอื่นแทรกด้วย ล่าสุดไปถ่ายรายการเสือสิงห์กระทิงแซบตอนนั้นป่วยแล้ว แต่ยังอยากทำงานอยู่ น้องๆก็ห้ามกันแล้วไม่อยากให้แกทำงาน แต่ตัวน้าเองเขาอยากทำงานก็วิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลอยู่เป็นเดือน จนกระทั่งเมื่อวานประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วที่ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องได้เข้าไปดูทุกวัน ความดันชีพจรก็ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ ทางแพทย์ก็ให้ญาติมาพบ สำหรับเรื่องการสั่งเสียเจ้าตัวก็เผยว่าไม่มีการสั่งเสียก่อนจากไป สองคนนี้เขาสนิทกันมากจะเป็นการให้กำลังใจกันมากกว่า น้าก็มีห่วงลูกๆน้องชายของน้องเพลง แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะช่วยกันดูแลเพลง เขาก็ต้องเข้มแข็งเพื่อพ่อเขาด้วย เพราะพ่อเขาค่อนข้างที่จะเสียใจมากๆ และแน่นอนล่ะค่ะว่าการสูญเสียแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ